รุ่นนี้เป็นสินค้าจากอีเกียผู้นำเรื่องเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ในบ้านสัญชาติสวีเดนที่จำหน่ายกว่า สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกทำจากไม้ที่มีความหนาแน่นสูงซึ่งผ่านกระบวนการมากมายจนมีคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน เป็นโต๊ะเครื่องแป้งสไตล์มินิมอล คือน้อยแต่มากเน้นฟังก์ชันใช้งานด้วยกระจกสองบานเล็กหน้ากว้างมีที่วางเยอะยกระดับชั้นวางหนึ่งระดับมีลิ้นชักใต้โต๊ะสามช่องแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน ส่วนด้านล่างเปิดโล่งกระจกปรับเอนให้เหมาะกับองศาการนั่งได้ ส่วนด้านข้างแขวนสร้อยคอหรือเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆได้เหมาะเจาะสินค้าเป็นสีขาวเหมาะกับทุกสไตล์การแต่งห้อง แถมมาแบบเรียบง่ายไม่มีลวดลายจึงไม่ต้องกังวลหากจะหาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นเข้าชุด โต๊ะเครื่องแป้งที่มาพร้อมเก้าอี้สตูลตัวเล็กสำหรับนั่งแต่งหน้า ทำผม มีกระจกเงาทรงรีให้ถึงสามบานหมุนปรับองศาได้ใช้ส่องตรวจเช็คหน้าผมทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังโดยไม่ยุ่งยากค่ะมีลิ้นชักขนาดเล็กสำหรับเก็บของมากถึงเจ็ดช่องทำลายเป็นกุหลาบเลื้อยสไตล์วินเทจ ให้ความรู้สึกเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งเจ้าหญิงในเทพนิยายค่ะ โต๊ะทำจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความทนทาน ทุกชิ้นส่วนยึดติดด้วยน็อตหลายตัวเพื่อความแน่นหนา มาในสีขาวเข้ากับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ง่ายมีหน้ากว้างทำให้วางของได้เยอะ จึงเหมาะกับห้องผู้หญิงที่มีพื้นที่ในห้องกว้างพอประมาณ เมื่อตั้งวางไปแล้วจะได้ไม่อึดอัดจนเกินไป เฟอร์นิเจอร์จากร้านค้าชั้นนำอีกรุ่นที่น่าสนใจ ด้วยคุณสมบัติและดีไซน์ที่มีความเรียบง่าย เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบยืนมาพร้อมกระจกทรงเหลี่ยมแบบครึ่งตัว มีชั้นวางไม่เยอะนักเหมาะกับคนที่มีของน้อยหรือเคลียร์ของอย่างเป็นประจำ ทำด้วยไม้อัดชนิด อี หนึ่ง ที่เป็นมาตรฐานจำกัดปริมาณสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่ระเหยออกมาจากไม้ที่นำมาผลิตเฟอร์นิเจอร์หรือของใช้อื่นๆ จึงมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังปิดผิวด้วยเมลานินฟอยล์ที่มีคุณสมบัติป้องกันความร้อนและความชื้น ตลอดจนรอยขีดข่วนที่อาจเกิดขึ้นจากการเสียดสีเมื่อวางสิ่งของบนโต๊ะมาในสีโทนเข้มตกแต่งในห้องแล้วได้บรรยากาศของความเข้มแบบมีเสน่ห์ค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งจากร้านค้าชั้นนำ โดดเด่นมากเรื่องของสไตล์และการนำสีแบบโมเดิร์นมาใช้ ชั้นวางของทำเป็นแบบเปิดโล่งตั้งแต่ส่วนบนสุดถึงด้านล่างสุดจัดเต็มทั้งหมดสี่ชั้นยังไม่หมดเท่านั้นเพราะยังมีลิ้นชักและช่องเก็บแบบหน้าบานปิดเป็นไม้ปิดด้วยฟอยล์ทำลวดลายแบบธรรมชาติอย่างแนบเนียนสีสวยงาม ส่วนบนมีตะขอสามชิ้นไว้แขวนของหรือเครื่องประดับชิ้นโปรดได้ค่ะ รุ่นนี้มีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นในซีรีส์อยู่ด้วย เหมาะกับคนที่แต่งห้องในโทนสีเข้มให้บรรยากาศนุ่มลึกมีความสุขุมแต่ก็มีสไตล์น่าค้นหา โต๊ะเครื่องแป้งที่ออกแบบมาให้ดูเรียบง่ายเน้นฟังก์ชัน กล่าวคือมีกระจกทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่เกือบเท่าตัวคนเพื่อให้ส่องขณะแต่งหน้าทำผมแล้วดูความเหมาะสมลงตัวของการแต่งกายในวันนั้นๆได้มาพร้อมกับชั้นวางเก็บของด้านข้างสามชั้นมีลิ้นชักให้หนึ่งช่องทำจากวัสดุแข็งแรงเคลือบด้วยเมลานีนบริเวณแผ่นบนและหน้าลิ้นชักที่คุณสมบัตินั้นเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานระยะยาวเพราะทนต่อความร้อนและความชื้นได้ดีสินค้ามีขนาดความกว้างแบบได้มาตรฐานโต๊ะเครื่องแป้งทั่วไปติดตั้งกับผนังให้ความสูงแบบเต็มตัวสีและดีไซน์ออกแบบมาด้วยสไตล์ยูนิเซ็กเหมาะกับทั้งผู้หญิงผู้ชาย รุ่นนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่จัดเต็มด้วยช่องเก็บมากมายแถมยังคงไว้ซึ่งกระจกเงาที่จำเป็นอย่างมากในการแต่งหน้าทำผมของคนทุกเพศทุกวัยมาพร้อมเก้าอี้สตูลขนาดเล็กเก็บเข้าใต้โต๊ะได้หลังใช้งานทำจากวัสดุไม้อัดที่มีความหนาแน่นระดับกลางเนื้อเนียนละเอียดกว่าปาติเกิลสินค้ามีให้เลือกสามสีได้แก่น้ำตาลขาวล้วนขาวชมพูตามความชอบเลยนะคะการติดตั้งกระจกบนรางเลื่อนทางขวาทำให้มีช่องเก็บมากกว่าที่ตาเห็นเมื่อเลื่อนกระจกก็เผยให้เห็นชั้นวางของด้านในด้านซ้ายทำเป็นชั้นวางและลิ้นชักขนาดเล็กใต้โต๊ะยังทำเป็นลิ้นชักและช่องเก็บของแบบบานเปิดให้อีกเอาใจคนเครื่องสำอางและสกินแคร์เยอะไปเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งที่สูงเป็นพิเศษมาพร้อมกระจกเงาบานใหญ่สัดส่วนคิดเป็นเศษสามส่วนสี่ของส่วนสูงมนุษย์ใช้ส่องเวลาแต่งหน้าทำผมรวมถึงตรวจเช็คเครื่องแต่งกายให้เรียบร้อยในทุกๆวันมีช่องเก็บของเป็นทรงตัว แอล กลับด้านแบบเปิดโล่งแบ่งเป็นสี่ชั้นด้านล่างเป็นช่องเก็บของแบบบานเปิดสินค้าทำจากวัสดุแข็งแรงมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายได้สะดวกที่สำคัญรุ่นนี้ยังเคลือบด้วยเมลานินที่มีคุณสมบัติป้องกันความร้อนและความชื้นได้ดีทำให้ไม่มีปัญหาแรงกัดกินไม้ให้เสียหายแถมยังมีความทนทานเช็ดทำความสะอาดก็ง่ายดายดีไซน์เรียบง่ายสไตล์มินิมอลสีขาวเข้ากับเฟอร์นิเจอร์หลากหลาย โต๊ะเครื่องแป้งนี้เป็นแบบทรงยืนไม่มีเก้าอี้มาให้มีกระจกเงาทรงเหลี่ยมบานใหญ่ติดตั้งอยู่ด้านข้างทำเป็นช่องวางของเปิดโล่งสามชั้นมาพร้อมกับตู้เก็บของขนาดใหญ่ใต้โต๊ะแบบบานเปิดซึ่งมีการเคลือบด้วยเมลานีนมีคุณสมบัติทนต่อความร้อนได้ดีทำเลียนแบบลายไม้สีอ่อนให้ความรู้สึกสว่างใสมีดีไซน์เรียบง่ายทันสมัยขนาดกำลังดีเหมาะกับการใช้ในบ้านและคอนโดการออกแบบนี้ทำให้คุณเหมือนได้ชั้นเก็บของพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งเก๋ๆมาใช้งานและด้วยสีสันเช่นนี้ทำให้เหมาะกับการตกแต่งห้องได้หลากหลายสไตล์ เมื่อได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รุ่นนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งมาพร้อมกระจกบานใหญ่ครึ่งตัวและเก้าอี้สตูลแบ่งเป็นชั้นเก็บของด้านข้างสามชั้นเปิดโล่งหนึ่งชั้นแบบมีฝาปิด พร้อมกันนี้ยังมีลิ้นชักใต้โต๊ะอีกหนึ่งช่องทำจากไม้อัดที่ใช้กันมากในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้อัดจากเศษยางพาราผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน จุดเด่นคือมีน้ำหนักเบาทำให้โต๊ะตัวนี้เคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกแม้แรงผู้หญิงคนเดียวดีไซน์เรียบง่ายสีคาปูชิโน่เข้าได้กับทุกสไตล์ออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้ในห้องนอนคอนโดอพาร์ตเมนต์โดยไม่เปลืองพื้นที่จัดวางค่ะ รุ่นนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบใช้สอยพื้นที่อย่างคุ้มค่า เพราะออกแบบมาให้สามารถพับเก็บกระจกส่องเงาลงได้แล้วแปลงโต๊ะตัวนี้ให้เป็นเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือธรรมดา ซึ่งด้านในยังทำเป็นช่องเก็บของอีกกว่า ห้า ช่องสำหรับเก็บเครื่องประทินโฉมทั้งหลายของคุณผู้หญิงและผู้ชายให้เป็นระเบียบและง่ายต่อการหยิบใช้ ด้านข้างมีลิ้นชักย่อมย่อมไว้ให้ใส่ของเพิ่มด้วยตัวโต๊ะทำจากวัสดุแข็งแรงมาพร้อมกับเก้าอี้เล็กที่เบาะเป็นกำมะหยี่ มีดีไซน์แบบโมเดิร์นใช้สีของไม้ให้ความนุ่มนวลผสมผสานกับสีเทาและสีเหลืองได้อย่างน่าใช้และอบอุ่นเหมาะกับการมีไว้ในห้องนอนในบ้านจริงๆค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด